เริ่มกันที่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับนี่เป็นการคว้าแชมป์รายการที่สองระดับทวีปครับ ในรอบชิงชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนคัพทีมสาวไทยรองแชมป์เก่าพบกับแชมป์เก่าและอันดับหนึ่งของทวีปอย่างจีนนะครับโดยครั้งล่าสุดนั้นพบกันในเวิลด์กรังด์ปรีซ์ไทยชนะมา สามต่อสอง เซต ก็เป็นไปอย่างสูสีครับทั้งสองทีมผลัดกันทำคะแนนขึ้นนำแต่สุดท้ายสาวไทยเบียดเอาชนะแต้มดิว สามสิบต่อยี่สิบแปด และในเซตที่สองครับยังเล่นกันสนุกไทยขึ้นนำก่อน ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง แต่ก็ปิดเกมไม่ได้ทำให้จีนพลิกกลับมาชนะ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และในเซตที่สามเป็นสาวไทยที่ทำได้ดีกว่ากลับมาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ไทยขึ้นนำสองต่อหนึ่งเซตต้องการเพียงเซตเดียวก็จะคว้าแชมป์และทีมวอลเลย์บอลสาวไทยก็ทำสำเร็จเอาชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ทีมไทยชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์รายการนี้มาครองเป็นสมัยแรกโดยอนุมาสิทธิลักษณ์ยังได้ตำแหน่งผู้เล่นผู้ทรงคุณค่าผู้ทำคะแนนสูงสุดและตัวรุกยอดเยี่ยม ส่วนนุสลาต้อมคำได้ตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมโดยที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยได้ไปแข่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์ในปีหน้าก่อนหน้านี้แล้ว
สะใจค่ะ
ใจคว้าแชมป์แล้ว บอกใครบ้างทางบ้าน
ค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะวันนี้พวกเราทำได้แล้วค่ะ
เย้ ค่ะโอเค
ก็ดีใจกับพี่เขานะคะ ถึงเราจะลงไป ช่วยทีมไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ วันนี้แต่เราก็ภูมิใจกับทีมที่พี่เขาสู้เต็มที่นะคะ วันนี้
มีความสุขนะ
มีความสุขมากเลยค่ะ
อ่าบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าไง
วันนี้หนูมีความสุขมากนะคะ
เต้นหน่อยสิคะหรือว่าเต้น
อ้าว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 
ก็ยินดีกับนักกีฬาด้วยครับ ก็ ที่ฝึกซ้อมมาเหนื่อยๆวันนี้ก็ชื่นใจนะครับ ก็ขอบคุณนะครับช่องเจ็ดสีที่ถ่ายทอดสด แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เชียร์อยู่ที่สนามที่นี่ แล้วก็ผู้ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ พวกเราก็เสร็จสิ้นภารกิจของทีมชาติแล้ว วันนี้ก็ทุกคนก็มีความสุขมากนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผม